สวัสดีครับ ผมชื่อพิชัยแสงบัวงามล้ำ เป็น ลูก เป็นมะเร็งที่ลิ้นเนี่ย ที่ว่าทาน แคนนามิน วันละ2แคป แล้วก็60 40อะไรเนี่ย เช้า5หยด ก่อนนอนก็5หยด ทีนี้ตอนนี้เรา ผมก็ทานมา นานพอสมควรแล้ว ปัญหาคือ ถ้าได้ทานก็ใช้ชีวิตปกติสุข แต่ถ้าไม่ได้ทานเนี่ยอย่างเช่น ปัจจุบันผมไม่ได้ทานมาได้3วันละ ลิ้นก็จะเจ็บขึ้นจะรู้สึกเจ็บ ก็อยากจะเรียนถาม ท่านแม่มดกัญชาเนี่ยว่าควรจะเปลี่ยนสูตรอะไรไหมอ่ะแบบ ให้มันแรงกว่านี้จะเป็นค่า THC มากกว่านี้ หรืออะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าผมก็ เกรงอกเกรงใจท่านแม่มดกัญชาแล้วก็ คุณก้อยด้วย แล้วก็เพื่อนคุณก้อยหรือว่าเป็น น้องคุณก้อยเนี่ยชื่อคุณตาลถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ ก็สรุปแล้วคือขาดยาไม่ได้เลย แต่ใจผมก็อยากจะได้ยาอะไรที่มันแรงกว่านี้แล้วก็ ทำให้ผม ใช้ชีวิตปกติสุขโดยที่ไม่ต้องมานั่ง กินยาของท่านแม่มดนานๆน่ะเพราะว่า ลึกๆก็เกรงอกเกรงใจอยู่ ก็ สรุปแล้วถ้าได้ทานยาก็ใช้ชีวิตปกติสุข ส่วนโรคซึมเศร้าอะไรเนี่ยฉลุยเลย หลับลึกเลยถ้าได้ทานยาของ กัญชาเนี่ย เรียนให้ทราบแค่นี้นะครับ ผมพิชัยแสงบัวงามล้ำ 08407201 0202 วันนี้เราคุยกันในวันที่ 24 วันพุธ 24 เดือน 11 ปี 64 ขอขอบคุณทีมงานแม่มด ทั้งคุณก้อย ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลย ก็ขอให้ ร่ำรวยสวยดีสุขภาพแข็งแรงขอบพระคุณมากๆครับ